วันนี้ก็มาอยู่กับเมนูนะครับต้มไก่ดำนะครับก็สูตรนี้เป็นสูตรจีนแบบดั้งเดิมนะครับนี่นะครับมาดูเครื่องเทศนะอันนี้จะเรียกว่าเฉาโกะนะลูกเนี่ยหรือว่าลูกกังวานนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับนี่อันนี้คือโสมนะเป็นโสมไทยนะครับที่มันเป็นรากๆเนี่ย แล้วก็จะมีพริกนะครับพริกแห้งแล้วก็จะมี ขิงนะครับนี่ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไก่ดำเนี่ยมันหวานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรุงเยอะนะครับอร่อยอยู่แล้วนะครับโอเค ตอนนี้หอมมากๆเลยครับโอ้โหดูครับ น่ากินมากครับ ดูครับไก่ ดำของเราก็ได้แล้วนะครับนี่ได้ที่แล้วนี่เห็นไหมครับร้อนมาก ชิมน้ำชิมน้ำ โอ้ โห สุดยอดจริงๆ อร่อยมากครับก็ลองไปทำกินดูนะครับ นี่ เนื้อไก่นี่คือหวานมากนะครับแล้วก็นุ่มนะครับไม่เหนียวด้วย อันนี้มันไม่ได้เป็นไก่ฮอร์โมนเนาะ มันไม่เหมือนไก่ที่ขายทั่วไปนะครับที่เป็นไก่ฮอร์โมนเนาะ เกิดมาแม่งสัปดาห์แรกก็ฉีดยาละ เลี้ยงแค่28วันเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไก่ทั่วไปที่เรากินอยู่นะครับ ก็คือเลี้ยงจนเดินไม่ได้อะ คือกินอาหารอยู่ที่เดิม น่ากลัวมากนะครับ ถามว่ากินไหมกินนะครับ <laughs> โคตรดำเลย นะครับ ดูครับ <coughs> ดำมาก เนี่ยเขาเรียกว่าไก่กระดูกดำนะครับ เมืองไทยของเรา มี3ดำนะครับที่ผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีไก่กระดูกดำนะครับแล้วก็จะมีหมูดำคุรุบุตะนะครับแล้วก็จะมี วัวดำเนาะ ไอ้เจ้าเฉาโกะหรือว่ากังวานเนี่ยนะครับก็กินไม่ได้นะแต่ว่าเป็นเครื่องเทศที่ เอาไว้ต้มกับไก่นะคือเป็นเครื่องเทศที่หอมมากๆนะครับเวลาใส่เข้าไปนะครับมันจะทำให้แบบรสชาติดีขึ้นเนี่ย ก็ ไก่ถ้วยนี้นะครับเอาไว้กิน3มื้อนะครับ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะครับแล้วก็ อาจจะ มื้อดึกอีกมื้อหนึ่ง นี่คุณดูนี่ตีนไก่ดูดิ อย่างดำมาดู ดูครับ ดูครับ อันนี้คือตีนไก่นะ สุดยอด เนื้อ อร่อยมากครับ โอเคครับ อิ่มแล้วครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มื้อนี้ อันนี้ก็เอาเก็บไว้กินมื้อต่อไปนะครับ สุดยอดครับวันนี้ อร่อยจริงๆ